สวัสดีครับวันนี้ก็มีกับ ผมนะครับ ผมก็เทพเกมเมอร์ไทยแลนด์นะครับ เป็น channel ใหม่ครับ ที่ยังไม่มีคนดูครับเพิ่งอาทิตย์แรกอะ ก็สงสัยกันว่าจะมาทำอะไรกันใช่ไหมครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft ครับ อ้าว กระตุกกระตุก เราจะมาเล่นเซิร์ฟต่างประเทศที่มีคนไทยเล่นเยอะมากครับ อยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่า นี่ เอาเข้าไม่ได้ครับเซ็งเลย ไม่ได้ครับ ถ้าเขาไม่ได้ก็จะมาเล่น Battle SG Battle Battle ครับ นี่ครับ เป็นทางด้าน S อ้าวหลุดเลยครับ ยังไม่ทันได้ล็อกอินเลยครับหลุดแล้วครับ ไปเล่น SG5 กันครับ เขานานมากแต่ไปเล่น SG5 เขาอยากเล่นเกมครับ แล้ว ใช้ตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนั่นไงกันเนอร์ จบเลย จะชื่อกันเนอร์อีกโอ้โห นี่ครับเจอผมได้นะครับ ล็อกอินกันก่อนเลย ตัวผมกากครับคิวไม่ได้เท่าไหร่เป็นตัวใหม่ครับ คิวได้ประมาณ20กว่าเองครับ ไปกันเลย แก้ไงอ่ะ พิมพ์ล็อกอินเหรอ EASE ไปกันเลยได้ยัง พิมพ์อะไรวะพิมพ์ไม่เป็นวะ พาสเวิร์ดผิดเหรอ เฮ้ยเจอเพื่อนเจอเพื่อน เจอเพื่อนอ๋อไม่ใช่ มันก็มาเดินเล่นกันเฉยๆครับ แล้ววันนี้ก็ไม่ต้องเล่น ก็จบกันแค่นี้ครับ คลิปนี้น่าจะไม่มีใครกดไลค์แล้วก็ไม่มีใครกด Subscribe แต่ผมรับรองว่า ถ้าคุณกดไลค์กด Subscribe แล้วเนี่ย มันก็จะได้ดูคลิปที่ไร้สาระแบบนี้ ต่อไปยาวๆเลยครับ นี่ครับ เข้ามาได้ แย่มากครับ เป็นตัวเดียวครับที่ เล่นใหม่อ่ะตอนนี้ ไม่อยากเปลี่ยนตัวครับ เพราะเป็นแอดมินเซิร์ฟอื่น แค่นี้ขอจบกันไปก่อนนะครับ